สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับจ๊ะอิ๋ว Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อิ๋วจะพาทุกคนมาเที่ยวที่ตายายชมทุ่งนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้ก็มาเที่ยวคาเฟ่อีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะชิวๆนะคะ วันนี้วันหยุดนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่ามันสวยแค่ไหนนะคะ ไปกันเลยจ้า อันนี้ก็อยู่หน้าทางเข้านะคะ ทุกคนคะจุดนี้ก็คือเราจะต้องวัดอุณหภูมิก่อนนะทุกคน ปกตินะคะ แล้วก็เราก็จะซื้อเป็นบัตรค่าเข้านะคะ คนละ10 บาทเนาะจ้ะ
คนละ10 บาท
กับ เอาคูปองนำ
คูปอง180เนาะค่ะ
จ้ะ ก็ถ้าใช้ไม่หมดเราก็ เอามาแลกคืนได้นะทุกคน เข้ามาแล้วนะคะทุกคนคะจุดแรกก็จะมาเจอป้ายนะคะ ที่เวลาเราจะไปไหนเราก็ดูป้ายได้นะคะ เข้ามาก็รอบๆข้างก็จะมีสระนะคะเขาปลูกบัวแล้วก็เป็นเกษตรด้วยนะคะ แล้วก็จะมีร้านอาหารด้วยนะคะ ทุกคนคะเราหิวข้าวเราก็กินอาหารได้ หรือว่าเราอยากจะกินกาแฟชิลๆเราก็ไปที่คาเฟ่นะคะ ก็เดินไปอีกสักพักสักประมาณ50 เมตร เดี๋ยวก็จะเจอคาเฟ่แล้วนะคะ ไปกันเลยจ้า สวยมาก สวยจริงๆ งามจ้าหนูมาครั้งที่สองแล้วคุณตา <laughs> ครั้งแรกหนูบ่ได้ถ่ายหนูมาแบบฝ่าวๆ
เอาข้างวันดีดู
<laughs> คุณตาน่ารักมากทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ทุกคนค่ะเป็นกระท่อมเล็กๆ แล้วก็เป็นอุโมงค์นะคะ เดี๋ยวจะพาเดินลอดนะคะ แล้วก็ฝั่งด้านนี้ฝั่งขวามือก็จะเป็นสวนดอกไม้สวนเล็กๆนะคะ นี่ดอกไม้สวยไหมเอ่ย ดอกอีหยังดอก <laughs> แล้วก็จะมีดอกกระเจียวด้วยนะคะ สวยมากนะคะ ไม่ได้มานานแล้วก็ยังสวยเหมือนเดิมทุกคน ลอดอุโมงค์กันนะคะ สวยงามมากทุกคน สวยมากๆ แสงแดดที่แยงตายังไม่เท่าวาจาที่แยงใจนะคะ ก็จะเป็นทางเข้าจุดชมวิวที่สูงที่สุดของร้านนะคะ ทุกคนเราจะไปดูว่าจุดที่สูงที่สุดมันจะสวยแค่ไหนนะคะ ไปกันเลยแดดแรงมากทุกคน มีกังหันด้วย <laughs> โคตรน่ารักเลยทุกคนตัวนี้ ตอนนี้ก็เขาก็ปลูกข้าวนะคะ ทุกคนเริ่มเขียวขจีแล้วนะคะ ฝั่งด้านข้างเนาะ แล้วก็ นี่ โอ้โหกระท่อมทำใจก็มีทุกคน ถึงแล้วนะคะทุกคนค่ะจุดชมวิวที่สูงที่สุดของร้านโอ้ยเหนื่อยมาก เหนื่อยจริงๆคนไม่ค่อยมีนะคะ ก็ขออนุญาตถอดแมสนะคะ อุ้ยซุ้มทางเข้าน่ารักจังเลยทุกคนเป็นรูปหัวใจด้วยนะคะโคตรน่ารักอันน่ารักจริงๆเลย ด้านข้างก็จะเป็น ทุ่งนานะคะ แล้วก็สระน้ำนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้เขาก็ สูบน้ำเสนา ก็จะมีเสียงเครื่องสูบน้ำด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะพาขึ้นไปข้างบนนะทุกคนไปดูจุดชมวิวที่สูงที่สุดของทางร้านนะคะ ไปกันเลยจ้า เข้าไปกันเถิดจะเกิดผลทุกคนสวยจริงๆ ทุกคนคะตอนที่เราเข้ามาเราขออนุญาตทางร้านแล้วเรียบร้อยนะคะ เราไม่ได้มาแอบถ่ายนะคะ ทุกคนเดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจผิดก็อย่าเพิ่งคอมเมนต์ด่ากันนะคะ คือเราก็ขออนุญาตทางร้านแล้วนะจ๊ะ นางอยู่โอนซ่า ยังใส่เข้ามาโอนซ่าอยู่ <laughs> ชิงช้านะคะชิงช้าเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ไง ชิงช้าของเรานะคะ นั่งเหงาเหงา ขึ้นไปกันเถิดจะเกิดผลทุกคน ก็ขออนุญาตก้มนะคะ เพราะว่ามันเป็นบันไดนะทุกคน นี่ ว่าสูงแล้ว ข้างบนสูงกว่าอีกนะคะ สวยมากเลย บรรยากาศโคตรดีมาเป็นแฟนมาเป็นคู่คงจะดีทุกคนแต่วันนี้มาคนเดียวเหงาอีกแล้วครับผมเหงาไม่ไหว ร้อนมาก เหนื่อยมากเลยทุกคน เดี๋ยวจะกลับไปที่คาเฟ่ไปนั่งจิบกาแฟเบาๆนะคะ ก็วันนี้จะกินกาแฟอะไรดีนะ กินโกโก้ดีกว่า กาแฟเยอะละ <laughs> เหนื่อยก็พัก ถ้าเขาไม่รักก็พอนะทุกคน <laughs> ตอนนี้ก็เหนื่อยมากทุกคน ร้อนแดดก็เลยเข้ามานั่งพักในกระท่อมตายายนะคะ กระท่อมทำใจ แดดร้อนมากทุกคน แต่มันก็คุ้มค่าเพราะว่ามันสวยนะคะ กลับมาถึงคาเฟ่แล้ว ต้องใส่แมสแล้วนะคะ ณ จุดๆนี้เพราะว่าคนเยอะ ตอนนี้ก็อยู่ในคาเฟ่แล้วนะคะ ทุกคนค่ะสั่งเป็นโกโก้นะคะ ชีวิตติดหวานนะคะ ก็กินเลยดีกว่าเนาะเหนื่อยมากๆทุกคน ที่นี่เขาทำเร็วมากนะคะ นั่งรอแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะคะ เพราะว่าคนไม่เยอะ กลับออกมาแล้วนะคะ ทุกคนคะก็เดี๋ยวจะไปสั่งก๋วยเตี๋ยวกินนะคะ เพราะว่าหิวมากทุกคน ได้มาเป็นโกโก้นะคะ แล้วก็เก็บบรรยากาศมาฝากเยอะแยะเลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะจุใจทุกคนนะคะ นานๆออกจากบ้านทีทุกคนกระชุ่มกระชวยหัวใจอยู่บ้านทุกวันทำแต่งานเหนื่อยมาก วันนี้ก็ปลดปล่อยนะคะ ตอนนี้ก็มานั่งในโซนที่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะ ทุกคนสั่งไปแล้วเป็นน้ำตกเส้นเล็กนะคะ ก็น้ำดื่มก็จะเป็นแบบว่า Service Myself นะคะ บริการตัวเองนะคะ ทุกคนค่ะ ก็เดี๋ยวรอก๋วยเตี๋ยวมานะคะเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเยอะมากแค่ไหนนะคะ มันน่ากินยังไงนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือที่เราสั่งได้มาแล้วนะคะ ทุกคนค่ะนี่ไม่ได้ปรุงไม่ได้ใส่อะไรเลยใส่แค่พริกอย่างเดียวนะคะ ก็จะมีความหมูชิ้นโตๆแล้วก็ลูกชิ้น3ลูกนะคะ แล้วก็เส้นแบบจุใจมากนะทุกคน ก็ขอตัวกินก่อนนะคะ พักแข้งพักขานะคะทุกคนแล้วก็มาเติมพลังดีกว่านะคะ กินก๋วยเตี๋ยวใช้เป็นส้อมนะคะ เพราะว่าใช้ตะเกียบไม่เก่ง <laughs> กินเลยดีกว่าเนาะ อร่อยมากทุกคน ลูกชิ้นลูกโตๆนะคะ หมูหมูหมู กินเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้ก็จะขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ เหนื่อยมากเลยนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์ถูกใจด้วยนะคะ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็เจอกันคลิปใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย